สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรและโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรที่ทำเป็นชาผัวหลง โอ้โหท่านผู้ชมทำยังไงผัวถึงจะหลงนะท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงกันนะครับว่า ลุงโจสมุนไพรและก็โจฮักนะสารคามนะครับ แม้แต่ช่องป๋าจุ๋ยฮักนะนะท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงนะครับว่า ชาผัวหลงมันเป็นอย่างไรนะครับ เอ๊ะทำไมต้องทำให้ผัวหลง วันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เราก็จะมาพูดถึงนะครับ ชาตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่โด่งดังเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่ความนิยมนะครับ ยังไม่ลดละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมอาจจะลืมไปแล้วนะครับ สมุนไพรที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ ชาผัวหลงท่านผู้ชม โอ้โหนะครับ แล้วก็กระชับช่องคลอด แต่การกระชับช่องคลอดเนี่ยท่านผู้ชมก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ แล้วก็ ผิวพรรณเป็นผุดผ่องยองใหญ่เลย เราจะทำอย่างไรนะครับ มีการพัฒนามีการต่อยอดมากมายท่านผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลายๆคนนี้คงจะอพอได้ยินข่าวมาบ้างนะครับ ชื่อว่าหญ้าหียุ่ม โอ้โหท่านผู้ชมนะครับ ไอชาผัวหลงเนี่ยนะครับ ถ้าฮีไม่ยุ่มนะครับ มันก็ไม่หลงนะครับ เราก็ต้องทำให้หียุ่มนะครับ เพราะว่าชื่อว่าหญ้าหียุ่มนะท่านผู้ชม ชาตัวนี้ผัวก็เลยหลง โอ้โห หียุ่ม เรามาพูดกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เขียวๆนี่แหละ เราจะก็จะมานั่งคุยกัน เอาเรานั่งคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับชาผัวหลงนะครับ ชาผัวหลงเนี่ยท่านผู้ชมเราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็เห็นใบเขียวๆอย่างนี้แหละเนาะ ยุงเยอะนะครับ อันนี้นะครับเหมือนเป็นใบไผ่ท่านผู้ชมหญ้าหียุ่มเนี่ยหรือหญ้ารีแพรนะครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของผู้หญิงที่นะครับทำการคลอดบุตรแล้วก็เอาไปรมควันนะครับ แล้วก็ทำให้กระชับช่องคลอดได้ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชม และก็นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่นะครับมีความสำคัญมากสำหรับวันนี้หญ้าหียุ่มนะครับ ก็นะครับอาจจะชื่อชื่ออาจจะแปลกนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอยู่บ้าง วันนี้นะครับเรามาทบทวนความจำกันสักนิดหนึ่งอย่าลืมนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ตอนที่มีคุณค่ามากเนี่ยโหยท่านผู้ชมต้นเล็กๆห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะท่านผู้ชมหาซื้อกันฝักเลยทั้งทั่ว เมืองไทย หญ้าหียุ่มหรือหญ้ารีแพรเราจะทำเป็นชาชงดื่มในการที่นะครับลด คอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับและก็ลดลดคอเลสเตอรอลได้ดีท่านผู้ชมและเป็นสมุนไพรที่กระชับช่องคลอดวันนี้นะครับเราจะทำเป็นชาชงดื่มชาผัวหลงว้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าใบเขาเป็นอย่างไรนะครับนี่แหละครับใบเหมือนใบไผ่ท่านผู้ชมหญ้ารีแพร ลืมหรือยัง ชาชงดื่ม หญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่มนะครับ เยี่ยม ไปดูกันเลยครับ เอาท่านเราก็มาดูกันนะครับว่าแฟนคลับหลายๆคนนะครับอาจจะยังอ่าไม่เคยรู้หรือบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะครับสมุนไพรหญ้าหียุ่มนะครับก็คือหญ้าหียุ่มนะท่านผู้ชมอ่ะออกให้ถูกนะครับ อ่าฮอนกฮูกสระอีนะครับก็คือเขาเลี่ยงไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำให้นะครับ ช่องคลอดของผู้หญิงที่หลังคลอดเนี่ยทำการกระชับขึ้นนะครับผมก็ให้เห็นว่าสิ่งที่เราจะนำไปใช้จริงๆในการทำเป็นชาชงดื่มก็คือใบของเขานะครับ ใบในการที่จะทำเป็นชาชงดื่มเราไปพูดกันอีกตรงทางโน้นดีกว่าท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็กำลังออกหมากออกผล เราไปดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันว่า เราจะทำเป็นชาชงดื่มในการที่เราจะเอาใบของหญ้าหิยุ่มเนี่ย ทำเป็นชาชงนะครับชาชงดื่มชาผัวหลงนะครับท่านผู้ชม นี่แหละนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการกระชับ ช่องคลอดนะครับลดคอเลสเตอรอลไขมันในตัวของเรานะครับในตัวของผู้หญิงนะครับถามว่าผู้ชายกินได้ไหมก็กินได้นะครับเพราะเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับเอาเรามาพูดกันเลยว่าเราจะทำเป็นชาได้อย่างไรเราจะเอาส่วนไหนนะครับเราก็เอาส่วนของที่เป็นใบนี่แหละท่านผู้ชม เป็นใบนะครับเอาส่วนของที่เป็นใบทำเป็นชาชงดื่มนะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็อ่า ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับแล้วก็โจก็จะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับสำหรับที่ชาผัวหลงนะครับก็เลือดลมไหลเวียนดีลดไขมันได้อีกต่างหากลดคอเลสเตอรอลในร่างกายถ้าหากท่านใดนะครับที่มีคอเลสเตอรอลโรคอ้วนที่เยอะมากมายเราก็เลือกใช้ที่สมุนไพร ชาผัวหลงได้นะครับก็คือชาฮียุ่มนี่แหละท่านผู้ชมอืมจะยุ่มไปถึงไหนเราก็จะมาดูกันนะครับว่าสมุนไพรเราก็จะใช้ส่วนที่ใบนะครับไปทำการอบแล้วก็บดให้แห้งนะครับทำเป็นซองชาชงดื่ม ชาผัวหลงนะครับ นี่แหละนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ อ่ะเราก็ดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ยุงก็เยอะท่านผู้ชมตอนเย็น เราก็จะใช้ใบนี้แหละท่านผู้ชมก็ไม่ใช่มีวิธีรีตองอะไรมากมายนะครับในการลดคอเลสเตอรอล นะครับแล้วก็ทำให้ช่องคลอดกระชับนะครับช่องคลอดกระชับเลย ผัวก็หลงนะครับผัวก็คงไม่มีไปมีเมียน้อยนะ รักนะครับควรมีสองคนเท่านั้นนะท่านผู้ชมไม่ใช่สามคนผัวน้อยผัวไอเมียน้อยเมียหลวงนะครับแล้วก็ตบตีเหมือนในมิวสิกวิดีโอรักควรมีสองคนนะครับ เอาละนะท่านผู้ชมเราก็มาทำความรู้จักกันแล้วนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรหญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่มนะครับ ไม่ต้องลืมกันนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ โจจะมาทำเป็นนะครับในชาชงดื่ม อีกครั้งหนึ่งในการที่เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ กระชับ ช่องคลอดของท่านหญิงนะครับและก็บำรุงร่างกายเลือดลมไหลเวียนดีบำรุงผิวพรรณได้อย่างดีท่านผู้ชมในการเอามาทำเป็นชาชงดื่มชาผัวหลงนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมสมุนไพรหญ้ารีแพรนะครับเราไม่ต้องไป รมควันนะท่านผู้ชมเพราะว่าการรมควันเนี่ยบางทีนะครับเราทำให้เราขาดออกซิเจนได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีควันนะครับไฟก็รมควันคือถ้าจะใช้ได้เฉพาะที่ก็คือ รมควันเฉพาะที่นะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปอยู่ในอากาโจมนะครับแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวมาแล้วมากมายสำหรับหญ้าฮียุ่มนะครับในการใช้ในทางที่ถูกที่ควรในการที่เราจะนำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชม สมุนไพรหญ้ารีแพรนะครับหรือหญ้าฮียุ่มท่านผู้ชม เอาเรามาดูกอนี้แล้วกันก่อนที่เราจะอามาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งเราก็จะเอาใบอย่างนี้ท่านผู้ชมไปตากแดดหรืออบนะครับให้แห้งแล้วก็เราก็มาปั่นเป็นบดเป็นผงนะครับอยู่ในซองชาชงดื่มสะดวกใช้นะครับ สำหรับสมุนไพรหญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่ม ชาชงดื่ม ชาผัวหลงนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมสมุนไพรหญ้าฮียุ่มนะครับ หญ้าฮียุ่มนะครับผม เอาท่านผู้ชมเราก็ได้ทราบเกี่ยวกับสมุนไพรหญ้าฮียุ่มหรือ หญ้ารีแพรนะท่านผู้ชมเราก็มาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันและก็รับฟังกันนะครับถ่ายทอดกันนะครับว่าหญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่มเนี่ยเราทำเป็นชาชงดื่มทำเป็นมูลค่าเพิ่มได้นะครับในการทำเป็นอ่าซองชานะครับชงดื่มสะดวกใช้นะครับแค่ทำเป็นอ่าซองชาแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะครับไม่ต้องไปต้มให้เสียเวลาท่านผู้ชมเพราะว่าแล้วก็กินได้เลยเพียงห้านาทีนะครับนี่แหละกินกับน้ำอุ่นๆนะครับท่านผู้ชมน้ำน้ำร้อนๆก็ได้เพราะว่าจะกระชับช่องคลอด ชาผัวหลงโอ้โหท่านผู้ชม น่าเกลี้ยงเกลาเลยนะทีนี้เอ่อเราก็นะครับมาจริงๆแล้วมันมันก็มีนะครับที่ ที่มาที่ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกกรหนึ่งแล้วกัน เอาท่านผู้ชมโจก็จะพาท่านไปชมนะครับ เกี่ยวกับชาผัวหลงนะครับ ก็คือหญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่มนี้แหละท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายครับ ในตำรายาไทยก็มีมากมายท่านผู้ชมเกี่ยวกับผู้หญิงหลังคลอดนะครับ กระชับช่องคลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ทำให้เลือดลมเราไหลเวียนดี และก็บำรุงผิวพรรณมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งนะครับ เมื่อเราได้กินนะครับ ชาชงดื่ม ชาผัวหลงท่านผู้ชมโอ้ยนะครับ เรามาดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้เห็นมุมมองนะครับว่าชาผัวหลงอีกกอหนึ่งท่านผู้ชมนี้งามมาก นะครับ เราก็ได้มาเห็นและก็ได้รู้กันว่าการที่เราจะมีสมุนไพรและช่วยในการต่อยอดเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่สำคัญมาก นะครับ ยิ่งสมัยเดี๋ยวนี้นะท่านผู้ชมเกี่ยวกับอ่า ผัวทิ้งนะครับ ผัวทิ้งรักควรมีสองคนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมีเมียน้อยเมียหลวงโต้ตอบกันเหมือนกับเพลง รักควรมีสองคนท่านผู้ชม รักกันให้แน่นแฟ้นนะครับ รักกันให้กระชับช่องคลอดท่านผู้ชมหญ้าหิยุ่ม หรือหญ้ารีแพรนะครับทำเป็นชาชงดื่มนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องลุงโจสมุนไพรและโจฮักนักสารคามนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับไอเนี้ย หญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่ม เราจะทำเป็นชาชงดื่ม ด้วยการใช้ใบอบหรือนะครับ ตากแดดก็ได้ท่านผู้ชม แต่ถ้าอบมันก็จะเป็นใบเขียวแล้วเวลาเราชงนะโอ้โห บำรุงผิวพรรณนะครับ กระชับช่องคลอดแล้วก็ ใบหน้าเต่งตึงนะครับ แล้วก็ส่วนนั้นของท่านผู้หญิงนี่ก็ กระชับได้ดีท่านผู้ชม คือทำเป็นชาชงดื่มชาผัวหลงชะงัดนักไหลเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องลุงโจสมุนไพรนะครับ แล้วก็ช่องโจฮักนักสารคามนะครับ ช่องนายรักต้นไม้ และนะครับก็ช่องป๋าจุ๋ยฮักนะท่านผู้ชม ชาสมุนไพร หญ้าหิยุ่ม หรือหญ้ารีแพร ชาผัวหลง หลงแน่นอนครับ